ทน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 สาธุสาธุ
เมืองวลิน เยี่ยมบุญเยี่ยมบุญ
แต่ สาธุสาธุ ครับผม เอาชื่อใหม่ชื่ออะไรนะชื่อใหม่ ชื่อจริงอะไรนะ
ชื่อ กสิดิตครับ
ชื่อดินนะ
ปิยธโร
เยอะโอ้ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 23 เดือน
คุณแม่ยกวางที่ผ้าเลยครับ วางที่ผ้าตรงนี้เลยครับ วางทับผ้าเลยครับผมสาธุ
สาธุสาธุ สาธุ สาธุ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 23 เดือนเมษายน 2566 พระใหม่กสิทธิ์ ธรรมธโร
ปิยะ
ปิยธโรได้เป็นสะพานบุญให้ ญาติธรรมที่เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ก็มีพันตำรวจโทบรรลบเจริญพงศ์ นางสาวบุญยนุช เจริญพงศ์ นายสมพงษ์พินิจ นางสาวพิลาวันปีขาน และก็คุณยายนวลระหง แสงสีดา นางสาวกสิพร เกษมผิวพันธ์อ้วน เกษมสันผิวพันธ์ ผิวอ้วนเอาผิวอ้วนสาธุสาธุ มาทำบุญวันนี้ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงปกปักรักษา คุณโยมทั้ง 6 ท่าน วันนี้มาทำบุญก็ขอ บารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงปกปักรักษาพันตำรวจโทวัลลภเจริญพงศ์นางสาวปุญญนุชเจริญพงศ์นายสมพงษ์พินิจ นางสาวพิลาวันปีขาน คุณยายนวลหงแสงสีดา นางสาวกสิพรเกษมผิวพันธ์อ้วน ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงคุณปกปักรักษาคุ้มครองขอมีปรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยปรมัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละทุกทิพาลาตีกาทุกเมื่อทุกท่านเทิน ส่วนฝั่งโน้นคุณโยมตะวัน คุณโยมเพชรสุรางได้มาทำบุญตักบาตรทุกวันทุกวันนะวันนี้ก็มาอีกก็จะไปกิจกรรม ที่หนองวารินชำราบ ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงปกปักรักษา คุณโยมถวันนิพขันธ์คุณโยมเพชรสุรางนิพขันธ์พร้อมด้วยครอบครัวขอมีปรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยปรมัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละทุกทิพาลาติการทุกเมื่อ เทิน ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเป ตานังอุปกัปปติ อิชิตังปจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุ สัพเพปุเรนโตสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
เฮียติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี กายุโกภวะอภิวันทนาสีเลียสเนียจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลังสาธุสาธุ ลูกเนนเอาบาตรเอา ปิ่นโตไปถ่ายให้คุณโยมหน่อย